อ่าสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปหาชุดเกราะเจ้าตัวนี้ครับผม เออ คือแบบตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะมีอาชีพให้เลือกใช่ไหมเออแต่ตอนตัวเกมเปิดจริงเนี่ย มันไม่มีครับ เราจะต้องไปทำ quest เพื่อหามันมาครับผม อ่ะส่วนตัว quest เป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เออ สายล่าบอสโนนาเมดไม่ครับ สายแฟชั่นใช่ครับผม เออ บอสไม่สู้ มุ่งสู่สายแฟชั่น <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเจ้าชุดนี้ครับ หาจากไหนครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ quest ครับ ที่เราจะต้องไปทำเพื่อที่จะเอาชุด ชุดแฟชั่นครับผม อ่ะช่วงแรกก็คือเราให้เรามาที่คฤหาสน์ภูผาเพลิงครับ แล้วก็คุยกับ เอ็ม ซี ทานิชที่เป็นเจ้าของคฤหาสน์ อ่ะคุยเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้กุญแจมาครับ ได้กุญแจมาเราก็เอาไปเปิดห้องครับ อ่าเอาไปเปิดห้องที่อยู่ทางด้านซ้าย ทีนี้มันก็จะมี เอ็น พี ซี ทั้งหมดสามคนครับที่อยู่ในห้องครับ อ่ามี เอ็น พี ซี ทั้งหมดสามคนอยู่ในห้องครับ เราก็คุย เอ็น พี ซี ทั้งหมดทุกคนเลยทั้งสามคนครับ แล้วทีนี้เนี่ย item quest เราจะอยู่ตรงไหนครับ จะอยู่บนโต๊ะอาหารครับผม อ่าคุยเสร็จปุ๊บแล้วก็รับ item quest ที่อยู่บนโต๊ะอาหารมาให้จดหมายมา ทีนี้เราก็ ไปทำ quest ตามที่มันสั่งครับผม ก็คือเราจะต้องไป invade เพื่อฆ่า เอ็น พี ซี ตัวอื่นนั่นเองครับ เพราะว่า quest มันให้ทำแบบนั้นครับผม เออเราจะต้องไปฆ่าครับเพื่อชิงของครับ quest แรกเนี่ย quest quest บริเวณแรกครับ quest บริเวณแรกจะอยู่บริเวณริมเกฟครับผม อ่ะ รับ quest เสร็จปุ๊บ แล้วก็ก็ warp ไปที่ริมเกฟอ่าใกล้ๆไอ้กระท่อม เรียนรู้สึก แรกๆที่เราเจอเลยครับอ่า ก็ warp ไปครับผม ทีนี้ พอว่าไปปุ๊บ หลังจากที่เราฆ่าเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมอ่าฆ่า เอ็น พี ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาแล้วก็เอา quest มามาส่งว่าเออเราทำเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะให้เวทมนต์เรามา แล้วเราก็ไปรับ quest ที่สองที่ห้องเดิมครับ ที่ห้องอาหารห้องเดิมเลย อ่ะ มันก็จะไปแฮกฆ่าคนที่สองเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้เนี่ย ไอคนที่สองครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับที่ราบสูงอัลตัสครับ อ่า เราก็วิ่งไปหาไอ เอ็น พี ซี ตัวนี้แหละ ก็ไป invade มันเหมือนเดิม ทำขั้นตอนเหมือนเดิมแล้วก็ไปฆ่า ฆ่าเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ของครับ อ่า พอฆ่าเสร็จแล้วก็ได้ของ แล้วก็มาคุย เอ็น พี ซี เพื่อรับของอีกทีหนึ่ง ก็จะได้เป็นเวทมนต์ทั้งสาม สาม quest เลยนะ สาม quest หลังจากทำเสร็จเนี่ยจะได้เป็นเวทมนต์หมดเลยครับ อ่า แล้วคราวนี้ quest สุดท้ายครับ quest สุดท้ายจะอยู่ที่ไหน quest สุดท้ายเนี่ยจะอยู่ไกลหน่อยครับ จะอยู่ในเมืองหลวงเรนเดลครับ อ่า จะอยู่ในเมืองหลวงเรนเดลครับ โดยไอ้เจ้าตัว quest สุดท้ายนี่แหละครับ มันจะเป็นตัวที่ให้ item ชุดแฟร์ชุดเท่ๆกับเราครับผม อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ ทั้งหมดสาม quest ครับ ทำถามว่านานไหมก็นานตอนเดินอ่ะ แต่ตอนสู้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ ประมาณนั้นครับผม อ่า